ในรูปแบบนิตยสารขาวดำและจัดพิมพ์ถึง ยี่สิบเก้า ฉบับ ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด สี่ Power Record ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า Power Record ได้ทำการดัดแปลงภาพยนตร์ สี่ เรื่องมาสู่รูปแบบแผ่นเสียงโดยมีแค่เสียงเท่านั้น ห้า Cadbury เป็นบริษัทของเล่นในสหราชอาณาจักร ผลิตการ์ตูนเรื่องสั้น สามสิบสอง เรื่อง หก หนังสือบราวน์วัตสัน ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ได้ตีพิมพ์หนังสือการ์ตูนปกแข็ง สาม เรื่อง โดยอิงจากซีรีส์ทางโทรทัศน์ที่ออกฉายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ เจ็ด Boom Studio ผู้ผลิตการ์ตูนซีรีส์ Planet of the Apes มายาวนานที่สุด โดยเปิดซีรีส์ใหม่ในเดือนเมษายนปี สองพันสิบเอ็ด ที่เขียนโดย ดาริล เกกอรี วาดโดย คาร์ลอส แมกโน ที่เป็นการเล่าเรื่อง ห้าร้อย ปีก่อนภาพยนตร์ต้นฉบับเรื่อง Planet of the Apes ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด